สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา ท่ามกลางบรรยากาศฝนตก พรำๆฝนตกปรอยๆ อันนี้เขาเรียก พลูช้างป่า บางท้องถิ่นก็จะเรียกเครืองูเขียว ส่วนนี้เป็นบอนครับบอนหูช้างป่า บอนหูช้างป่าชนิดก้านเขียว ขึ้นอยู่กับซอกหิน บอนหูช้างป่าขึ้นคู่กับ พลูช้างป่า ก็ดูสวยเป็นธรรมชาติดีครับก็ บันทึก คลิปวิดีโอนำมาแบ่งปันกันชมครับ พลูช้างป่านี้ปลูกง่ายครับ ตัดเป็นข้อๆยาวประมาณสักคืบตรงนี้เอาไปแช่น้ำพอรากออกก็ เอาไปลงดินแล้วก็ หาเสาไม้แก่น ปักให้เขาเลื้อยขึ้น ก็ปลูกเป็นไม้ประดับได้ครับ แต่ตามข้อมูลเขาก็ว่า เอาเครือหรือว่าใบเนี่ย ไปต้มอาบน้ำให้เด็กเวลาเด็ก ออกหัดหรือว่าออกอีสุกอีใสนะครับ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ